สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกับอ้ายแสนคือเก่าครับมื้อนี้ครับ นี่อ้ายแสนเดินทางไปนครพนมพี่น้อง ไปเที่ยวนครพนมกันพี่น้องนะครับ รอทีมงานเด้อพี่น้อง เด้อ เที่ยวนครพนมกันครับ ทีมงานสองรถตู้ รอความพร้อม รอทีมงานพี่น้องนี่ เดินทางไปเที่ยวนครพนมกันครับ ขึ้นรถกันครับ ขึ้นรถ ไปนครพนมกันครับบาดนี้ เที่ยววันเด็ก <laughs> นครพนมกันครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังรอทีมงานนะครับ มาบ่ทันได้ครบนะครับ ถ้าทีมงานมาครบ รอจะพันหมุนพี่น้อง
ไปมานั่งกับยายแขก
โอ้ ขึ้นรถ ขึ้นรถพี่น้องบัดนี้ โอ้ นั่ง
ก็สินั่งนำหลานนี่แหละ นั่งเลย เดี๋ยวให้พ่อแหลม แสน
ครับ
จะนั่งนำลูกบ่
จัดจังใดก็ได้ จังใดก็ได้ครับ <laughs> นั่งใส่ ให้นั่งหน้าบ่
บ่แม่น ให้พ่อแหลมนั่งหน้าก็ได้
ผมนั่งใส่
นั่งกับลูกล่ะ
โอ้ ครับ นั่งนี่ก็ได้
พ่อแหลมมันเป็นวินมา ได้นั่งนี่ก็ไอ้งบก็ได้
โอ้ ครับ
กับชาบูไหม มันสิได้นั่งน้ำยายเลย ฮัลโหล นั่งนี่แล้ว ลูกแม่งบชาบู